ส่งโรงงานน้ำตาลทั้งหมด 14 แก้วข้าวโพด5เอ้ยข้าวโพด4เผือก1แล้วก็ น้ำผลไม้อีก2ถุงใส่ครีมชีส1แก้วค่ะ ไปเพิ่มมุกด้วยจุกๆ ไปเลยเดี๋ยวกันแก้วแรกก่อนเลย ชาเขียวพิเศษมุกใส่ครีมชีส พิเศษไม่พอขอใส่ครีมชีสอีก <laughs> ชาไทยนมสด2แก้ว เดลิเวอรี่โรงงานน้ำตาล ชาเขียวพิเศษไข่มุกแล้วก็ใส่ครีมชีสแล้ว ไป สิ่งที่เป็นกระแสและโด่งดังในตอนนี้ของร้านชามั้ยก็คือนี่เลยครีมชีสตะลิติดติด <laughs> นี่ค่ะ ใส่ขอบกัน แล้วก็อันนี้ไข่มุกครีมชีสแยกอีกหนึ่งกระปุกนี่ค่ะ
ฮัลโหลพี่คะ กำลังออกไปแล้วนะคะ
เรียบร้อยโอ้โหได้คอนโดเราเอียงนิดหน่อยครีมชีส3แก้วไข่หนึ่งกระปุกค่ะไปเลย คนรอเต็มร้านอยู่นะ มีส่งเดลิเวอรี่ต่ออีกที่โรงงานน้ำตาล รอแป๊บเดียวนะ พี่ก็กินกาแฟแน่เลย ไม่พอใส่ไปเพิ่ม ครับ นี่จ้า อีกหนึ่งนั่งรอก่อนได้เลยค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ถุงเล็กถุงเล็ก
ของพี่มีแก้วไหนบ้างคะ
ของพี่เขามี2อันนี้แล้วก็จะ
ตอนนี้เราก็แยกน้ำอันนี้50
อ๋ออันนี้
150อันนี้นมหรือว่า นมค่ะ
คนเยอะมากได้เวลาไปส่งเดลิเวอรี่กันแล้วค่ะของโรงงานน้ำตาลนครเพชรไปเร็วเพราะว่าหน้าร้านคนเยอะมาก ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆโรงงานน้ำตาลที่สั่งเราตลอดเลยสั่งได้นะเราส่งถึงโรงเรียนบ้านคนทีเลยค่ะแล้วก็โรงเรียนสมเด็จย่าแล้วก็โรงเรียนนครเตตึงนะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยมินนี่ตักลูกแก้วนี้ใส่ชีสแล้วเพิ่มมุกแบบดูจบพี่ก็กินอย่างนี้ตลอด เสร็จแล้วไป ถึงปลายทางโรงงานน้ำตาลนครเพชรแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะโอกาสหน้าสั่งใหม่นะ
บริการส่งฟรีถึงที่เลย